แล้วก็จะมาตั้งค่ากิจการนะคะ เพื่อเริ่มต้นใช้งานโปรแกรมนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ข้อมูลกิจการนะคะ ตรงนี้นะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี แล้วก็กรอกให้ครบ สิบสาม หลักนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบเลขผู้เสียภาษีทุกครั้งนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลของเราได้เลย ตรงนี้ประเภทธุรกิจของเราจะเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปและบริการนะคะ ข้อมูลที่อยู่นะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลที่อยู่ของบริษัทเราไปได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นข้อมูลบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็จะกรอกไป ชื่อผู้ประกอบการนะคะ ก็ใส่ชื่อเราไปได้เลย วันที่เริ่มระบบนะคะ เราจะต้องเลือกเป็นวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง สองศูนย์สองห้า นะคะ โอเค แล้วก็ประเภทกิจการนะคะ แล้วก็จะเลือกเป็นนิติบุคคล ระบบจดภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็จะอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เลือกรูปแบบภาษีนะคะ เราเป็น แวต แยกนอกนะคะ แล้วก็อันนี้ตามที่ระบบเขาเซตไว้ให้ได้เลยนะคะ ก่อนจะบันทึกนะคะ เราก็จะมาตรวจสอบข้อมูลนะคะ ส่วนโลโก้ตรงนี้นะคะ เราสามารถคลิกสองครั้งนะคะ แล้วก็กดเพิ่มรูปได้เลย เมื่อเราตรวจข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกดบันทึกได้เลยนะคะ และระบบก็จะแจ้งเตือนว่าวันที่เริ่มระบบคือวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง สองศูนย์สองห้า ใช่ไหม เรากด confirm ได้เลยนะคะ โอเค เท่านี้การตั้งค่ากิจการเพื่อเริ่มใช้งานโปรแกรมก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ